ครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำฟังก์ชันการใช้งานกุญแจของรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับเป็นฟังก์ชันมาตรฐานนะครับที่ทุกรุ่นการใช้งานคล้ายกันมากๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ ปุ่มล็อกรถ กดปุ่มด้านบนสุดนะครับ กระจกทั้งสองข้างก็จะพับอัตโนมัติ ถัดมาเป็นปุ่ม Unlock นะครับ กระจกข้างก็จะกางออกนะครับ รวมถึงปุ่มด้านล่างสุดจะเป็นฝาท้ายนะครับ กดค้าง 2 วินาที เพื่อเปิดฝาท้ายรถนะครับ กดค้างอีก 2 วินาทีเพื่อปิด หากเรากดปุ่ม Unlock ค้างไว้นะครับ กระจกทั้ง 4 บานจะเปิดออกเพื่อระบายความร้อนในห้องโดยสารนะครับ หากต้องการปิดกระจกทั้ง 4 บานที่เราเปิดเมื่อสักครู่ กดปุ่มล็อกรถค้างไว้นะครับ กระจกทั้ง 4 บานก็จะปิด ส่วนคันนี้นะครับมีฟังก์ชัน Keyless Go ด้วยก็คือ หากรถล็อกอยู่กุญแจอยู่ใกล้รัศมีตัวรถนะครับ สามารถเอามือสอดเปิดได้เลยนะครับ เปิดได้ทั้ง 4 บาน รวมถึงแตะล็อกบริเวณปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับ จะเป็นฟังก์ชันการล็อกรถ ฝาถังน้ำมันนะครับ กดปุ่ม Unlock 1 ครั้ง หรือหากรถไม่ได้ล็อกอยู่สามารถกดเปิดได้เลย ในกุญแจนี้ก็ยังมีกุญแจ Mechanic Key ซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับ เพียงกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ และดึงกุญแจขึ้นมาแบบนี้นะครับ กุญแจนี้ก็จะเป็นกุญแจ Mechanic Key ซึ่งสามารถล็อกลิ้นชักด้านหน้าได้ด้วยนะครับ ใส่เข้ามาแบบนี้ หรือว่าจะใส่เข้ามาสุดแบบนี้ก็ได้